สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่ที่ไหน มาจากสวนนะทุกคน สวนบนเขา บรรยากาศตอนนี้ครึ้ม ฝนตกโปรยปรายนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาพาเพื่อนๆเก็บ ไม่ใช่เก็บหรอก พามารู้จักตำลึงฝรั่งเนาะ เพราะว่ามีบางคนบอกว่าที่พี่แดงเก็บมันไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มันมีสองชนิดเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศ นี่เป็นอีกชนิดหนึ่งเนาะ ชนิดนี้พี่แดงจะไม่เคยเก็บกินนะทุกคน เพราะว่าไม่ชอบ เนี่ยแบบนี้ แบบนี้บางคนเขาก็กินกันนะ เขาก็เด็ดยอดแบบนี้นะ กินกัน แต่ว่าอันนี้พี่แดงไม่เคยเก็บนะ เพราะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบนะจ๊ะ เป็นการส่วนตัว ยังไม่เคยกินนะอันเนี้ย แต่ว่ามันกินได้นะ เห็นหลายคนเขาก็กินกัน แต่ว่าอันนี้พี่แดงไม่เคยเก็บกินเนาะ แบบเนี้ย อันชนิดนี้ ไปดูอีกชนิดหนึ่งเนาะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยมากตอนนี้เพื่อน หน้าใบไม้ผลิ นี่เป็นอีกชนิดหนึ่งนะ อันนี้ที่พี่แดงเก็บกินนะ อันนี้มันจะกรอบนะ ดังกรอบ เวลาเก็บ เห็นไหม มันจะหัก มันจะหักออก แต่อันนี้มันจะสากนะเพื่อนๆ อันนี้จะสาก อันนี้ที่นี่เขาเอาดอกมันนะ ไปหมักเบียร์ หรือว่าผักเบียร์นี่แหละ แต่ว่าคนที่เขาเก็บเขาก็บอกว่าเป็นตำลึงฝรั่งแหละ ตำลึงฝรั่ง ตำลึงป่า มันก็ขึ้นอยู่ด้วยกันนี่แหละ แถวๆนี้แหละทุกคน ลองดูบรรยากาศ เนี่ย อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่ง ชนิดที่พี่แดงเก็บเมื่อกี้นะ มันก็ขึ้นอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นะ ยอดเต็มเลย หน้านี้ก็จะสวยงามมาก นี่ก็เป็นอีกชนิดผักเบียร์ อันนี้ที่พี่แดงกินนะ อันนี้จะ เห็นไหม ความแตกต่างมันก็จะอยู่แบบนี้ แต่ว่ามันก็กินได้ทั้งสองชนิดแหละทุกคน แต่ว่าชนิดแรกที่พี่แดงเก็บ พี่แดงไม่กินนะ อันนี้เยอะมาก อันนี้ที่พี่แดงกิน มันขึ้นอยู่ด้วยกันนี่แหละเห็นไหม มีแต่ พวกเธอทั้งสองชนิดมันอยู่ด้วยกันนี่แหละ เยอะมาก แต่ว่าไม่ได้เก็บไปกินนะวันนี้เก็บให้ดูเฉยๆดู เพียบ เพียบเลยแถวนี้ เยอะมาก ชนิดแรกใบเขาจะเป็นแบบนี้ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูอีกชนิดหนึ่ง อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นเยอะแยะเลย เยอะแยะตะเปะขายหมดเลย นี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นใบแบบนี้นะ อันนี้เป็นผักเบียร์ผักเบียร์พี่แดงเรียกผักเบียร์เนาะ แต่ไม่ได้เก็บนะเพื่อน ฝนตก ไม่ได้เก็บให้ดูเฉยๆนี่ ยอดเพียบเลยเห็นไหมงามมาก งามงาม